นี่ค่ะ ดูท่านอนลูกสาว เดี๋ยวเรามาดูพฤติกรรมนะคะว่า ถ้ามีทุเรียนนางจะเป็นยังไง กุยช่ายคะกุยช่ายกินทุเรียนไหมคะลูก นี่อ่ะทุเรียนแม่เอาทุเรียนมาให้ค่ะ ดูสิ นี่นี่นี่ทุเรียนค่ะ ใช่ไหมใช่ทุเรียนไหมคะ นี่ ลูกสาว ยังไม่ลืม ยังไม่ลืมตาค่ะ ยังไงดี ของโปรดค่ะ ทุเรียนโอ้แล้วก็มีดอกอัญชันด้วยข้างๆ ชอบที่สุด ตายังไม่ลืมนะคะ ไม่ใช่ไม่ตื่นเหรอลูก หนูตื่นหรือหนูหลับเนี่ยคะ โอ้โห กินถ้าแม่หิวเลยนะเนี่ยลูก ดู โอ้โห ดูค่ะ ยังไม่ตื่น ยังไม่ลืมตาค่ะ จะกินหมดไหมเนาะลูกสาว อิ่มค่ะหนูยังไม่อิ่มค่ะ เอาตื่นตื่นแล้วตื่นแล้ว